องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอยะหริ่ง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะครบทั้ง สิบแปด แห่ง ประกอบด้วยเทศบาลตำบล สี่ แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล สิบสี่ แห่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานธนาคารขยะให้ประชาชนได้เห็นคุณค่า และให้ความสำคัญในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของธนาคาร ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยแปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น แจ้งว่าเพื่อให้การขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดความยั่งยืน จึงให้อำเภอพิจารณาคัดเลือกธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ พร้อมทั้งถอดบทเรียนธนาคารขยะ ต้นแบบระดับอำเภอสำหรับอำเภอยะหริ่งได้มีการคัดเลือกธนาคารขยะของเทศบาลตำบลตอหลังเป็นธนาคาร ขยะ ต้นแบบระดับอำเภอ
สวัสดีครับกับผมนายณัศรุณ หายีดามะ นายกเทศมนตรีตำบลตอหลัง จากการที่จังหวัดปัตตานีมีนโยบายขับเคลื่อนธนาคารขยะ เพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีการคัดแยกขยะรีไซเคิล ใช้หลักการของธนาคารมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายที่ธนาคารขยะ ธนาคารขยะของเทศบาลตอหลัง จัดตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานธนาคารขยะหมู่บ้านที่เป็นต้นแบบ คือธนาคารขยะหมู่ที่หนึ่ง ตำบลตอหลัง มีกำนันตำบลตอหลัง นายมะกะแมมหามะ เป็นประธานกรรมการในการดำเนินมีสมาชิกจำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน จำนวนขยะ ที่ขายได้ต่อเดือนประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม มีรายรับ เดือนละประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท
เนื่องจากเป็นธนาคารขยะที่ประสบความสำเร็จโดย ให้มีส่วนส่วนร่วมโดยชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเหมาะกับบริบทของพื้นที่และสามารถต่อยอด โดยการสร้างกองทุนเพื่อช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสผู้เปราะบางในพื้นที่หมู่บ้านตำบลเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการซื้อขายขยะของสมาชิกจะแบ่งเข้ากองทุนซึ่งทางเทศบาลตำบลตอหลังได้มีการทำบันทึกความตกลง ข้อตกลงความร่วมมือ กับสมาชิกสมาชิกจะมีส่วนในการบริจาคการกุศล ซึ่งเหมาะกับบริบทของชุมชนในการช่วยเหลือ ผู้อื่นที่ด้อยโอกาส การบริจาคทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่นจะได้ผลบุญและทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตตามหลักความเชื่อของ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขปัญหาในการดำเนินโครงการขยะของเทศบาลตอหลัง ก็คือสมาชิกยังขาดทักษะในการคัดแยกขยะรีไซเคิล ทำให้ใช้เวลานานในการคัดแยก ตอนนำมาชั่งน้ำหนักขายขยะบางชนิด ร้านไม่รับซื้อไม่มีมูลค่า พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านไม่ให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของธนาคาร แนวทางแก้ไขเทศบาลตำบลตอหลังได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ในการคัดแยกขยะให้กับสมาชิกของธนาคารขยะ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่ในพื้นที่ เข้าร่วมเป็นสมาชิกของธนาคารอย่างต่อเนื่อง
หลังจากดำเนินการไปแล้วทำให้ชุมชนได้รับประโยชน์ดังนี้ เพื่อให้ครอบครัวมีการคัดแยกขยะและลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในครัวเรือน โดยการคัดแยกขยะรีไซเคิลสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับขยะรีไซเคิลได้ สอง เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับประชาชน แก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจในครอบครัว สาม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอันดี ช่วยบริจาคช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชน และยังมีข้อดีและประโยชน์อีกมากมาย ซึ่งผมในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลตอหลัง ยินดีที่จะสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการขยะในชุมชน เขตเทศบาลตำบลตอหลัง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ทีมงานที่มีหลายภาคส่วนในการช่วยดำเนินงานและสนับสนุนกิจกรรม และร่วมกับผู้นำชุมชน ให้เห็นความสำคัญและประโยชน์ เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนธนาคารขยะ สู่ความยั่งยืน ขอบคุณครับ